น้ำพริก กับผักลวก เป็นปลาแห้งครับ เพิ่งทอดมาสดๆเมื่อกี้เลยยังร้อนอยู่เลย กุ้งครับ กุ้งตัวใหญ่ๆเลย ผมไม่กล้าหยิบขึ้นมาร้อน
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สวนยางนะครับ วันนี้จะมาซ่อมยางกัน อย่างที่เห็น อันนี้ก็เป็นต้นยาง เดี๋ยวผมยกให้ดู อ่ะ ต้นยางจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปลงหลุมกัน แต่ก่อนที่เราจะไปทำงานกันกองทัพมันก็ต้องเดินด้วยท้อง เดี๋ยวไปกินกัน ไปกินกันก่อน อันนี้ก็คืออาหารของเรานะครับ เราเอาใส่ปิ่นโตมา ไม่ได้ไปทำบุญนะ เอามากินนี่แหละ มา เรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างครับ อ่า ปิ่นโตชั้นแรก น้ำพริกกับผักลวก สดๆ แรก ชั้นที่สอง เป็นปลาแห้งครับ เพิ่งทอดมาสดๆเมื่อกี้เลยยังร้อนอยู่เลย มาชั้นที่สาม กุ้งครับ กุ้งตัวใหญ่ๆเลย ผมไม่กล้าหยิบขึ้นมาร้อน โอเค ชั้นที่สี่จะเป็นข้าว ข้าวของผมสองคนครับ กับตากล้อง นี่มา เรามากินกัน มากินข้าวกัน แต่ที่เด็ดมันอยู่นี้ ของผมต้องใส่แม็กกี้ก่อน นี่นี่ มาดูกุ้ง มาดูกุ้ง อืม จัดไป ปลาแห้งครับ ปลากรอบเลย อืม นี่แล้วก็เรามาดูนี้ สุดๆแล้ว อืม อันนี้มันเด็ดจริง น้ำพริกกะปิ ภาษาใต้บ้านเราเรียกน้ำชุบ อืม ลูกคุณหนูคงคงไม่เข้าใจอ่ะ ทำแรงเลยกัน ปลาแห้งก่อนปลาแห้ง อืม กุ้งครับกุ้งกุ้ง อืม น้ำพริก หัวกุ้งหัวกุ้ง ดูมันกุ้ง
หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วนะครับเราก็มาทำงานกันต่อตอนนี้ก็ได้เวลาทำงานแล้วคลิปหน้าผมจะมากินอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ